เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำป๊อปคอร์นกันนี่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทำป๊อปคอร์น สำหรับเราก็คือทำแบบบ้านๆเลยนะแล้วก็มีส่วนผสม3อย่างก็คือจะมีเม็ดข้าวโพดเนี่ยเม็ดข้าวโพดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ที่ซื้อมาสำหรับทำป๊อปคอร์นนะ แล้วก็จะมีเนยเนี่ยเนยแบบนี้เนยธรรมดานี่เลย แล้วเราก็จะมีเกลือแค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็ จะไปปรุงกันเลยนะ ลองดูนะ ปกติแล้วเราทำสำเร็จหลายครั้งแล้วก่อนที่จะลงมือทำคลิปนี้ พอเตรียมของทุกอย่างเสร็จ เราก็มาตั้งกระทะแล้วก็ทำกระทะให้แห้งนะ พอกระทะแห้งเราก็ใส่เนย เนยนี่ใส่ตามที่เราต้องการ เราก็จะทำแบบ ไฟอ่อนๆนะ เพื่อให้เนยเนี่ย ละลายให้หมดก่อน หลังจากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปเลย นี่เป็นสูตรของเราคนเดียวนะ ก็คือเราไม่รู้ว่าทั่วๆไปเขาทำยังไงกันนะ แต่นี่ก็คือเราทำแล้วประสบความสำเร็จเราก็เลยทำต่อนะ นี่คือสิ่งสำคัญเราจะต้องเตรียมฝาไว้สำหรับไปครอบ นี่เนยกับเกลือก็เข้ากันแล้วหลังจากนั้น นี่ เทข้าวโพดลงไปเลยนะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่แบบค่อนข้างใจเย็น เราจะคั่ว ข้าวโพดกับ เนยกับเกลือที่เราปรุงไว้นะ คือเราจะคั่วแบบเนี้ย คั่วไปเรื่อยๆนะ แต่ขั้นตอนนี้คือต้องใจเย็นๆ นี่ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่แบบว่าชอบ ของกินเล่นอะไรกรุบกริบอะไรที่บ้านเนาะก็ถ้าเป็นแบบดูหนังฟังเพลงในวันหยุดวันพักผ่อนอยากจะมีแบบ เหมือนไปดูหนังนะโมเมนต์เหมือนไปดูหนังก็เนี่ยเริ่มแตกละพอเริ่มแตกอย่างนี้นะเราก็จะไม่ พอเริ่มแตกอย่างนี้ปุ๊บเราต้องเอาฝาเนี่ยครอบลงไป เราจะเอาฝาปิดอย่างนี้ครอบลงไปนะเขาก็จะแตกโพเพโพเพแล้วเราต้องมีการเขย่ากระทะ เนี่ยเราต้องมีการเขย่ากระทะแบบนี้เพื่อให้ป๊อปคอร์นแตกทั่วทุกเม็ด นี่หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วนะนี่ป๊อปคอร์นของเราก็จะออกมาประมาณนี้ สำหรับใครที่แบบมีงานปาร์ตี้หรืออะไรอยากทำป๊อปคอร์นกินเอง ก็ปรุงแต่งรสได้ตามเขาเรียกใส่ผงนู่นผงนี่อะไรเงี้ยตามที่เราชอบนะแบบรสหวานรสช็อกโกแลตอะไรเงี้ยก็คือลองไปคิดดูกันเพิ่มเติมต่อยอด หลังจากที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยนำใส่ภาชนะ นี่ในที่สุดจากที่เมื่อสักครู่ข้าวโพดนิดเดียวตรงนี้นะได้ป๊อปคอร์นจานใหญ่นี่เลยถ้วยใหญ่นี่เลย ไว้วันหน้าเราจะนำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นเกี่ยวกับของกินอะไรอย่างเงี้ยมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนดูใหม่นะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่